ที่ผมพาพี่ๆขยายดู เม็ดพระธาตุซุ้มกอก่อนนี่ไม่ใช่ว่าผมกินยาผิดซองนะครับพี่ๆแต่ว่า เหตุผลของผมก็คืออยากจะถามพี่ๆว่า เห็นเนื้อในของพระที่แตกลักษณะแบบนี้นะครับแตกไปทั่วองค์อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีขี้ขุแล้วก็เห็น เม็ดใสๆวาวๆไหมครับ ลองนึกเล่นๆดูนะครับ ว่าเคยเห็นจาก พระสมเด็จองค์ไหนพิมพ์ไหน ผมจะให้เวลาพี่ๆครึ่งนาทีนะครับในการคิดเดี๋ยวผมมาเฉลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้นิยมสะสมพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ มีพระสมเด็จ เนื้อแปลกๆที่หายากนะครับมาให้พี่ๆได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับซึ่งพระองค์นี้มีการบันทึกของท่านอาจารย์ตียมประวาย ไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์อะไรนั้น ขอให้ใจเย็นๆก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะพาพี่ๆพิจารณาภาพที่เห็นนี่นะครับคือเป็นภาพขยาย ห้าสิบเท่านะครับ ว่าเราเห็นอะไรแล้วจะได้ประมวล การตัดสินใจได้นะครับว่า พระองค์นี้น่าจะเป็น เนื้ออะไรนะครับ วัดอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นการทดสอบพื้นฐานความรู้ของเราเป็นในตัวด้วยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆเห็น เม็ดสีทองทองไหมครับ ทองทองวาวๆนี่ เป็นผงตะไบทองนะครับ แล้วก็ ถ้าพิจารณาตามภาพที่เห็นนะครับก็จะเป็น พระที่เนื้อแตกลายงาครับแตกทั่วองค์แล้วก็ ดำๆนั่นก็จะเป็นคราบปลักที่แห้งสนิทฝังแน่นนะครับในเนื้อพระแล้วก็ ขาวๆก็จะเป็นคราบ แคลไซต์คราบขี้กรุประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็พอเข้าใจได้ใช่ไหมพี่ๆแล้วก็ ผงถ่านหรือผงพุทธคุณทั้งห้า ผงอิทธิเกผงตีนิสิงเหพวกนี้นะครับ เหลืองๆก็คราบน้ำว่านประมาณนั้นนะครับ พระซุ้มกอก็มีเนาะ แต่พี่ๆก็คง ผมว่าแทบทุกคนแหละครับที่ เริ่มศึกษาใหม่ๆเนาะ ก็ต้องศึกษาให้ครบรอบด้านนะครับไม่ว่า เนื้อใดลักษณะใดพิมพ์ใดถ้าเราอยากจะเก่งนะครับ เราก็ต้อง ศึกษา ทุกๆมิติของเนื้อพระหรือพิมพ์พระหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นจนเป็นองค์พระองค์นั้นนะครับ คือเราศึกษาได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราลอยคอโอ้ยไม่ใช่นะ รอคอย พระสมเด็จองค์นั้นก็คือ จึงจึงจึงมาแล้วครับนี่ไงครับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นี่เองนะครับพี่ๆ
ซึ่งพระองค์นี้ก็ออกสีเทาๆนะครับพี่ๆตามที่เห็นนะครับ แล้วก็อีกสององค์ที่อยู่ข้างล่างนะครับนี่ที่เรียงกัน ออกสีขาวอมเหลืองก็ฐานแซมเหมือนกันนะครับ ดูจากเส้นซุ้ม แล้วก็ ดูพระที่ผมสะสมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่เป็น สมเด็จแท้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปตรวจหรอกแต่ว่า แนวโน้มมันจะแท้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เหลือแค่ใบรับรองอย่างเดียว แต่ว่าผมก็ ทำคลิปให้พี่ดูหลายองค์แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับก็คือ องค์พระจะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับและก็ไม่มีเส้นชายจีวร แล้วก็จะมีเส้นขีดหรือว่าฐานแซมตรง เหนือฐานชั้นที่หนึ่งแล้วก็ใต้ฐานชั้นที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่เขาบอกว่าโอบร่องหูยานฐานแซม ก็คือองค์พระจะมี หูสองข้าง แล้วก็มี อกเป็นร่องนะครับ ที่นี้มาขยายดูเนื้อของพระนะครับจะเป็นลักษณะลาย เขาเรียกว่า ลายแตกไข่นกประหลอดหรือว่าแตก แบบรากผักชีนะครับ ซึ่งลักษณะการแตกแบบนี้นะครับจะแตกทั่วทั้งองค์เลยนะครับไม่ว่าด้านข้างด้าน หน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็เหตุที่ว่าทำไมเกิดเป็นเนื้อลายไข่นกประหลอดได้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่หลายอย่างนะครับ แต่โดยทั่วไปในวงการพระ เขาสันนิษฐานกันว่า เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีของ ส่วนผสม ในเนื้อของพระสมเด็จนะครับแล้วก็ผ่านกาลเวลานะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นเม็ดเงินเงินที่เห็นในเนื้อพระ ก็เป็น เกิดจากมวลสารปรอทนะครับ หรือว่าผงปรอท ซึ่งพระเกจิ หลายรุ่นก็มีใส่เหมือนกันนะครับเช่นสายวัดหลวงปู่ภูก็มี หรือว่าจะเป็นพระของหลวงปู่โต๊ะก็มีเหมือนกันนะครับ ผงวิเศษ <coughs> ผสมในโลหะเงินหรือดีบุก บางสำนักผสมเศษโลหะหรือแร่ที่มีเงินเช่นดีบุกแร่ศิลาเงินผงตะกั่วเพื่อช่วยให้เนื้อพระแข็งตัวก็มีนะครับ ในองค์นี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าจะเป็น แร่ประกายเงินที่มีความวาวสะท้อนแสง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ไมก้า นะครับ แร่ชนิดนี้มักอยู่ใน ดินผงเก่าๆเมื่อผสมกับน้ำปูนหรือว่า กาวสมุนไพรในยุคโบราณก็จะเกิดประกายวาว แบบเม็ดเงินนะครับที่เห็นในภาพ เดี๋ยวจะขยายให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่คือภาพที่ผมขยายให้พี่ๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะเห็นผงเม็ดผงพุทธคุณสีขาวขุ่นแล้วก็ มีเม็ดแร่เงินวาวๆส่วน เม็ดสุมกอนั้น ชัดเจนเลยนะครับพี่ๆ ถือว่า เป็นเม็ดสุมกอแท้นะครับเพราะว่า เห็นกระจัดกระจายในองค์พระแล้วก็ มีความเหี่ยวและก็มี โทนสีลักษณะสีออกน้ำตาล เหี่ยวๆน้ำตาล เก่าๆนะครับย่นๆเหี่ยวๆดูเนื้อผ้าที่แตกสิครับ มีคราบน้ำว่านที่เป็นโทนสีที่ ออก สีอ่อนสีแก่กระจัดกระจายอยู่ทั่ว องค์พระนะครับ นี่เนี่ยพี่ ดูเลยนี่ ตรงเม็ดสุมกอนะครับแล้วก็จะมีขาวๆนี่เป็นผึกแคลไซต์ นะครับขาวๆนะ มีแคลไซต์ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นแคลไซต์ที่ คุม ไปทั่วนะครับจะเป็น ขอบๆจะเป็นอ่อนๆสีอ่อนๆแล้วก็กลางๆก็จะเข้มนะครับสำหรับแคลไซต์นะ นี่ก็เม็ด แล้วก็ดูความแตกลาย ที่ขยายแล้วนะครับ หรือจะเรียกแตกลายรากผักชีก็ได้ แต่เป็น ลายที่แปลกหายากมากนะครับ ส่วน อันนี้ก็คือ ขยายพันหกร้อยเท่านะครับ พี่ๆดูเลย ยังมีรอยคราบลักฝังตามร่อง แต่ร่องที่แตกนะครับ ไม่ใช่ว่าแตกแบบ เป็นห่างๆนะครับ เป็น แตกแต่ว่าเขาจะสนิทกัน เมื่อกี้ก็เป็น ผลึก สีเงินวาวๆนะครับ แตกแบบ เขาจะประสานกันนะครับ แต่ว่าตอนแต่จะมี คราบลักคราบน้ำว่าน ไหลลงไปใน รอยแตกนะครับ นี่ครับดูธรรมชาติความเก่า ถ้าดูแบบนี้ได้ รับรองได้พระแท้ครับ ของผมถึงไม่ได้ไป ทำใบรับรอง แต่ว่าไอ้ใบรับรองก็ไม่รู้จะเชื่อถือได้ไหมแค่ไหน นี่จะมีเส้นใยนี่นี่เส้นอะไรพี่ๆบ้าน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เป็นเส้นใยของ มวลสารว่านศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า หรือ แคลไซต์ก็ <coughs> แคลไซต์ก็ไม่น่าจะใช่ครับ แคลไซต์จะเป็นลักษณะคล้ายๆก้อนเมฆเนาะ จะเป็นบางๆนี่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 แร่ ทำ นี่แหละคือ บทสรุปของคำว่าสิ่งที่เราไม่มีไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่แบบของเซียนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ จบการศึกษากับพี่ๆเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ